อืมมันคือเวลาของเราหายไปเลยอ่ะ
พี่พี่ก๊อฟจ้างผมก็ได้พี่เดี๋ยวผมขับรถเข้า
ไม่แล้วยิ่งแบบไปทำไกล แล้วทำเสร็จกลับมาแล้วไม่จบก็ต้องกลับไปทำอีกมันเสียเวลาบางทีแบบวันหยุดวันเดียวเราหยุดแค่วันอาทิตย์อย่างเงี้ย
จ้าง จ้างผม ก๊อฟ
วันอาทิตย์ไม่อู่ปิดเยอะเลย
ใช่ หรือบางทีแบบไปวันเสาร์เสร็จปุ๊บมันมันมันทำไม่จบอย่างเงี้ยเอาเราแบบเออเขาทำเรียบร้อยแหละแต่ว่า
เฮ้ยมีตี้มาเลยนี่ แล้วผ่าน
พอกลับมาแล้วมันมีปัญหาอะไรเงี้ยไม่จบ ก็
พี่มีที่มีที่ตามมาแล้วครับพี่มีที่ตามมาแล้วครับพี่
หาย ใช่
ตีตามเขาเขาก็ไม่ถึง
ใช่ใช่
กระโดดไม่ถึงในประเด็น
แล้วนะ เออ
นั่นน่ะสิพี่
เขาเขาก็ลองพอๆเราเลยพี่
หายแล้ว
อ่ะเขาก็ลงพอๆกับเราแต่
พอเราอย่างนี้เราก็ต้อง
แม่ง
อ๋อเอ๊ะ
ลง
เขาเขา
ตีฟัน
เอ๊ะเอ๊ะ
นำหน้าเราไปสองสองเก้าพี่
เอ๊ะเอ๊ะวิ่งเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ซ้ายดีกว่า
โอ้ยหายแล้วออกเลยออกเลยออกเลย วิ่งเข้าไปแล้ว
พี่ออกมานี่พี่โดดลงตรงนี้แล้ว โอ้โหแม่งสุดจัดจริง
ว่าแล้วพี่บอลออกพี่บอล
เฮ้ยเขายิงแล้วเขายิงแล้ว
ไม่ยิง
ๆที่ลงมาปืนยังไม่มีเลย
เดี๋ยวยิงครับเดี๋ยวยิงก็ได้ครับ
เนี่ยตีวูปะเนี่ย
ออกมาก่อนไหม
ไม่น่าใช่นะ ผมว่าน่าน่าจะไม่ใช่วูฟ ผมว่าน่าน่าจะตีคันคันจิโร่หรือเปล่า
เข้ามาใกล้เลยพี่นั่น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 แล้วพี่ ใกล้พี่ตีเลยพี่ตี
พี่พี่ผมว่าตัวเข้ามาเลยผมมีร้อยนัดผมมีอากาศผมออก ทำข่าว
อ๋อซีโร่
พี่มอนหน้าพี่มอนตัวพี่
ไปไหนอะไปไหนอะ
เสร็จแล้ว
เหี้ย มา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  อยู่ข้างบนหน้าพี่สองตัว
มาก่อนทำไม่ก่อน
พี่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 ตอบพี่ ตอบไม่ได้ปืนแล้วใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
Be careful.
หายตัวมา
Poltergeist is active.
อู้อยู่ข้างหลังพี่
ไปกำลังไป
นั่นไง มองไม่เห็น
You can still return to the battle.
เก็บเก็บของกล่องพี่อยู่นะ อยู่สองตัวนะระวัง เขาใช้หายตัวไปแล้วนะ
โอ้พี่ ผมผมว่า
น็อกหนึ่งพี่น็อกหนึ่ง
โอเค
เนี่ยพี่พี่เลี้ยงเอาเลือดกับผมพี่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 เลี้ยงพี่เลือดเลือดเลือด
ได้ได้มี มีมีมีอยู่ครับพี่มีอยู่ครับมีอยู่ครับ
มีแล้วใช่ไหมพี่
Almost ready.
พี่ครับ
สวัสดีครับไม่ได้เข้ามาดูตั้งนานครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนนั้นไป
สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณดาวด้วยนะครับสวัสดีครับผม มีอยู่ในตึกตัวหนึ่งมั้ง
เฮ้ยเขาพี่ ไปไหนอะ
วิ่งขึ้นมาข้างบนแล้ว เออ <laughs> ปืนพกก็ได้
โอ้โหสวยงามพระรามเก้า
หมดตีแล้ว
แล้วเห็นแล้ว
โอ้เขาบินต่ำ สองตัวตัวตัวข้างบนก่อน
เอาเลยใช่ไหม
ตัวข้างบนตัวข้างบน
พี่ฮัลโหล มีระยะนะผมบอกก่อน
ช่วยยิงหน่อย
ผมข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังตัวนึงนะ
ได้ได้ สอง
Holographic decoys released.
ข้างหลัง
สไนสไนส่งอยู่แล้วพี่
เนี่ยเขาอยู่ตรงโหลดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เขาอยู่ตรงโหลดสองตัวนะ
โดนอยู่ โดนดูโดนดูเอาเลยเอาเลย
เขา เขาไอ้นี่เขาระแวงอยู่
อยู่หลังหิน
Holographic.
เรียกล่วงหนึ่ง
ก่อนแตกก่อนแตก
นี่ผมไม่มีปืนระยะอย่างนี้
ข้างหลัง
ตีเข้าอีกตีเข้า
โอ้โหแม่งอยู่ข้างบนตัวหนึ่งอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
ลงสอง สองลงสอง
Airdrop.
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เรามุฟอยู่
อยู่บนเขาหมดแล้วอยู่บนเขาที่สองร้อยสอง
ไปพี่เรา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 ลงเขาดูก่อนก็ได้พี่ ลงลงเขาเขา
ลองขอตรงนี้
เดี๋ยวเราต้องไปอ้อมเขาหาเขา ปืนเขาแรงจังวะ แรงเกินไปแล้วปืนอ่ะ
โอ้เหยียด
ใจเย็นใจเย็นพี่
เกิน
Your teammate has been killed.
เอ้า
Get the dog tags and help them return to the battle.
อ๋อเขาโดนจากตรงนู้นนะเห็น พอดี
Get the dog tags.
ใช่ครับใช่เห็นพอดีพี่
เขาเขาอยู่สูงอยู่
Trap deployed.
เข้ามานะ
โผมแล้วนะ
ต้องไปหาตรงบนแล้ว
Dog tags have been scanned successfully.
มนมนมนอยู่ข้างหน้านะ
เขาเข้าหาพี่ไป
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
ไปไปไปพี่โจ้ล้มแล้ว เฮ้ยมีระเบิดด้วยเหรอ มนมันตี
ช่วยช่วยช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
นะ
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
มาแล้ว
Holographic decoy.
แตกก็ได้นะ
Airdrop has been delivered. Terminal
เจ็บ
Deployed.
เจ็บแท้
นี่ไงนี่ไง
เข้าเลยเข้าเลยช่วยเข้าหน่อย
Holographic.
เข้าแล้วเข้าแล้ว อยู่ไหนในบ้านเหรอ
ใช่ใช่ใน บ้าน
The safe zone is collapsing.
รอเขาออกมาอยู่อ๋อโอ้โห
โอ้ยไม่แจ็ค
Get the dog tags and help them return to the battle.
ยิงยิงตัดตัดขึ้นไปเลยพี่ ตัดตัดขึ้นไปเลยซ้าย ขวา
โดด
ออกประตูหน้าต่างซ้ายพี่ซ้ายซ้ายซ้าย
หน้าต่าง
หมดหมด
โอเค
Dog tags have been scanned successfully.
รถอยู่ข้างบน
ทำไมไม่ลงมาวะ ขึ้นแม่งเลยว่า
Holographic decoy released.
ตามผมเนี่ย เต็มที่เลย
อาผม เปล่าไม่รู้ ไม่เล่นฟันด้วย
หายตัวตีแล้ว เท้าข้างหน้า
มาทำไมมาทำไมรอ ตาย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  เขาก็โหดเกินเอาสไนยิงเขา
โดนโดนมัดหิน
The airdrop is coming.
หมดหมดไหมหมดหมดหมด
ไปหมดแล้ว
รถมาข้างหลังรถมาข้างหลัง
Holographic decoy released.
ไม่ทัน
Chip terminal is almost ready.
โอ้โหวงโคตรไกลเลยนะไม่ใช่วงใกล้ๆนี่นี่
ข้างล่าง
เรามีรถไหม
The safe zone is collapsing.
รถสี่
Down to the last five teams.
ด้วยไปด้วยคน ผมเก็ต
ขึ้นมาแล้ว ติดติดติด
มาแล้ว อ้าวใจเย็น
ไปด้วย
เหมือนมีตัวหนึ่งลงก็วะพี่
ไม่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 พี่ปอนพี่ปอน
ไปด้วย นี่ไงชน
อ้าวพี่เขาไปไหนแล้วล่ะ
ตรงไปตรงไปตรงไปข้างหน้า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 ออกขวาออกขวาออกขวาตรงไปนั่นแหละตรงไปเลย
ตามตามพี่ตาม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 
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ตรงไปไหนแล้วพี่ อ๋ออยู่ตรงประภาคาร
นั่นแหละตรงไปเลยนั่นแหละตรงไปเลย
ตรงประภาคาร
Holographic decoy.
ขับรถออกไปแล้ว
One.
กำลังโดดไปหาพี่ตัวนึงนะตรงเนี้ย
นี่นี่แน่ไปไหน อะไรข้างบน
ผมก่อนนะ
ไปใจเราของมือแล้วรอด้วย
เดี๋ยว
หมด
หมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนบอดยิงตายแล้ว
ขึ้นมาพี่มนต์ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไปทันละ
ไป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 
นี่ผมผมเห็นวิ่งมาแถวนี้
อยู่ข้างหน้า
มามาหายไปแล้ว
เรียบร้อย
อ๋อความจริงอะ
โอ้ยใครยิงผม
ข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าตี
ออกแล้ว
นั่นไง <laughs> อ้าวอย่ามาใกล้ผม
ไอ้เหี้ยบั๊กอะไรวะ
อืมพี่ก๊อฟเกลียดนะ
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
เรียบร้อยแตก ไปไป
เฮ้ย airdrop หาย ฮะฮะ
อ่ะเรา
นี่
อ่ะ
Teams left, getting close to victory.
ทีมไปแล้ว
อ๋ออยู่ข้างหลังนี่
แตกไปตัว หกซิล